ເຮົາກໍເປັນຕິບເປັນໄກ່ຍຳ.
สบายดีจ้าเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนค่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นคือเก่าเด้อทุกคน มื้อนี้พากันมาซิมเฝอ ที่จริงก็ซิมไปแล้วหลายเทื่อเติบ แต่มื้อนี้พาสาวรัดมาซิมเนาะ ลาวบ่ทันซิมจักเทื่อ ฮ้านในบ้านนี่แหละเนาะ ฮ้านก็เปิดใหม่ เปิดอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ล่ะ เฝอแม่จิ๋วในตำนาน นี่ทุกคน
นี่บ่วงเจ้า
ซิมดู
เอามา
อุ๊ย ซ้อนเงินซ้อนทอง
สบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
มื้อนี้เฮามา
ซิมดู
กินเบิดมื้อนี้นะ
จักเป็นหยังกินแล้วมันก็อยาก
กินส้มแล้ว
เจาะ
เลย
สิกินแบบ
เอาตัวนี้ดอกมันจังถนัด
แม่ลวกอันใส่ถุงให้เฮานี่เด้อถ้วยหนึ่ง
โดย ข่อยบ่ได้จังสิสั่ง ก็บ่สิเมื่อยสิสั่ง
บัดกะว่าซุเฮาสิกินแล้วพุ้นก็ได้
สั่งมา สั่งมา
เป็นตาแซ่บขนาด ถ้วยละ 30 บาทเนาะ ถ้วยบักใหญ่เติบได้พุ้น เบิ่งถ้วยกับมือ แต่ว่าอย่าโฟกัสเลย
ตามบ้านเฮาบ่มีผู้ใดเฮ็ดแซ่บเนาะ
เบิ่งสาววันปรุง เออ ทางไทยเขาเจ้าบ่ได้ปรุงแนวนี้เลยเนาะ มีแต่ทางลาวเฮานี่แหละเนาะปรุงแนวนี้ ทางไทยนะคือเอามาแล้วก็ใส่พริกกินเลย
แต่มันแซ่บเด้ล่ะทางเขาเจ้านะ ให้ในเด้อน้ำตาล
โน โน
ใส่เบิดโลด <laughs> ซุเพิ่นมักหวาน
ข้อยมักใส่อันนี้มัน
จื่อไว้แล้วก็เอาไปปรุงเด้อพี่น้อง ลองเบิ่ง <laughs> เฝอลาวจ้า ป๊าดโถ เบาหวานขึ้นตา
ไปยังเป็นเบาหวานยังผ่านไตมา
พวกที่กินหวานสิอ้วนๆ บ่
สิตุ้ยๆ เตี้ยๆ
ทางนั้นผัดกินเผ็ด
ทั้งหวานทั้งเผ็ดพวกนี้
มื้อนี้เฮาสิบ่ปรุงก็แบบใส่หมากเผ็ดกินเลย
ความจริง ลองเบิ่ง ข้อยบ่ทันได้ซีมซ้ำน้ำมัน
ไปชิมเลย
เป็นอะไร
นัวดี
ข้อยลืม
อร่อยมาก
บ่เปลี่ยนบ่วงกันเลย เปลี่ยน มันน้อยๆ นะคะ
เอามาเลย
ตะบะโลล่า
พอในเด้ออันนี้
ข้อยสิเอาอันใหญ่ๆ นะ มึงบ่เอาบ่เฮ้ย บ่ ข้อยสิ
เอามาใส่ตัวน้อยๆ นะ
บ่นี่นะ
จับเลยเลย จ่องเลยแหละนี่
ป้า <laughs> เอามากินคำใหญ่บ่ได้
ซดน้ำได้อยู่
กินกิน มื้อนี้เป็นมื้อกินจ้า กินอยู่เบิดมื้อ
หอมแล้วเจียว
มีน้ำเย็นพร้อมซื้อให้กินในตี้
ฮะ
มีน้ำเย็นพร้อมซื้อให้กินในตี้
ซื้อให้กินในตี้ว่าซะ
ซอ
ตอนนี้ยังโสอยู่ ซีมก่อน
ได้เลย
แซ่บขนาดซิมเบิ่งของข้อย
เดี๋ยวเพิ่มขอซีมเปิดตัวก็ใส่น้ำซุปลงไปพอดีของขอน่าสิแซ่บ ป้าคือเป็นตาแซ่บแท้ โดย
เดี๋ยวบ่อิ่มสู้เฮาสิลวกเอาไหม
หวานข้าวเปียก
บ่ได้หวานขนาดนั้น
ป้อโถ
อืม
โอ้ยกูกินหวานแล้วมึงชิมเบิ่ง
นี่อันนี้บ่ทันปรุง
ของลาวนะกับของข้อยน่ะต่างกันแฮงสี
ซีมก่อนปาด
หวานเสือรส หวานโคตรหวานเลยสิ
โทรศัพท์ไผโทรศัพท์ลาวบ่
ข้อยกินอยู่เรือนนำ ข้อยคือมีแต่หายว่าข้อยกินหวานแต่สำหรับข้อยน่ะบ่หวาน
อืมหวานๆเผ็ดๆ
ของกูยังว่าหวานหวานสมสมใช่ไหม
ซีมของกัน ของกูยังบ่ทันปรุงหยัง
อืมแล้วพอดีแซ่บ
อือสิใส่มักเผ็ดแล้วกินเลย
แซ่บมันก็เผ็ดอยู่เลย
อืม
หัวกับเลยหวีขึ้นมา
ของกูหวานสมเนาะ
อืมหวานๆสมๆพอดีแล้ว
ขึ้นมาแต่เที่ยงแล้วก็
แซ่บมาเด้อ
กินเลยจ้า
กินมาเด้อ ได้เฮ็ดอยู่ ได้เฮ็ดอยู่ เฮ็ดก่อนนะ เฮาอยากเด้สปาเกตตี้เฮาสิมาสู่มื้ออื่น
ลูกชิ้นก็เราใส่หลายเนาะ เสียนเลย
มาจ้า เอาหยังวะ
โคตรแซ่บเลย
เขาเจ้าโทรมา
ไปหำให้เราเนี่ย
ใส่ห้องน้ำ
เอาไปเหี่ยว หน่อยอะไรเนาะ
อืม ค่อยยำบ่ได้แต่ค่อยกลืนเลย
อืม ใส่นี่ก่อน
ใส่หยังว่า อือ
ใส่เบิดนะ
ค่อยบ่มักใส่ มันเป็นแบบ
ใส่นิดนึงพอมันหอม
มันหอมเด็ก
แล้วก็
มันอยากแง่ดังบ่
บ่มักพริกไทย
แม่น ผู้บ่าวบ่จัก <laughs> ทางไทยเขาเจ้าใช้บ่ถั่วลิสง ถั่วอัน
เขาเจ้าบด
อืม
จ้าบ่เป็นหยัง
อย่าง
ผัก
เธอได้กินมาซอยฉันจะ
กระเทียมเจียว
เอากะปิมาดูปิ
อืม
อืม
บ่มีก็บ่เป็นหยังแม่ เอา
ลดราคาลงเด้อ
เอาเผ็ดเอามักเผ็ดให้ข้อยแหน่ไข่ดูกัน
ค่อยสิบอกให้เราลดราคาลง โอ้ my god no no
25 บาท ใส่นิดนึงพอ
ทำไมมัน
ใส่หลายๆคือ
พี่
มันจั่งแซ่บ
ใส่หลายบ่ได้กระเพาะขึ้นเนาะแสบท้อง
อุ๊ยฉันโคตรมักเลยให้เส้นมันแบบนี้คือแบบ
แต่ว่าอยากกินเผ็ดๆตำก็บ่ได้กินแต่เฮิง เอ้าเส้นของเธอคือน้อยกว่าฉันแม่นเด้
เออลาวลวกแล้ว
บอกให้ลวกไปเปื่อยๆเด้ บ่ได้ยำกินเข้าไปแล้วมันคือเด้อ
ເຄັມກະປິ.
ມັນແທ້ນະ ຄວາມຫວານມັນນະພໍດີແລ້ວ ນ້ຳມັນ.
ໃສ່ຫວານ ຂາມັນດີວະ.
ອັນນີ້ແຮງເຄັມ.
ເອີ ແພນດ້າ ແມ່ນບໍ່ວ່າແພນດ້າ?
ລອງເບິ່ງດູ ຄັນມັນເປັນສີນ້ຳຕານນະ ບໍ່ເຄັມ.
ໂອ້ ຍັງຢູ່ຊິ.
ຂ້າງລັກວະ ຂ້ອຍນີ້ຂ້າງລັກ.
ກັບຜົວເຈົ້ານະ.
ດ່າກັນມັນກໍຈະບອກ
ແຊບຢູ່.
ເຊື່ອແລ້ວວ່າຂ້າງຮັກ.
ຮະ?
ແມ່ນ ດຽວວ່າງົວກິນ ເອົາເມືອບ້ານ. ເຮົາຊິເມືອບ້ານຫ້ວຍມ່ວງ.
ເຈົ້ານະ? ຊິເມືອຜູ້ດຽວນີ້? ບໍ່ຄ່ຳຕິລອຍ?
ມື້ວານນີ້ຄ່ຳກວ່ານີ້. ເຫັນບໍ່ເງິນເຮົາໃຫ້ນຳແມ່ລວມ? ເຫັນບໍ່ວ່າເງິນເຮົາໃຫ້ນຳແມ່ລວມ?
ເຫັນແລ້ວລູກ. ບໍ່ຢ້ານຕິລອຍຄ່ຳ?
ເຄີຍແລ້ວ.
ກູຢ້ານເດ້ກູ ມີປ່າແນ່ລອຍ.
ເຮົາກໍຢ້ານ ເຮົາບໍ່ເຄີຍທ່ຽວທາງນັ້ນ.
ແມ່ຄືຢາກກິນແກງໜໍ່ໄມ້ອີກ.
ຊິພາໜໍ່ໄມ້ແກງເຫລອ?
ນີ້ໃນຖັງແມ່ນີ້ ແມ່ນ້ອຍໜຶ່ງແມ່ຈະແກງ ຈະ
ເອົາແລ້ວພາກັນຍັງ
ມຶງກໍເມືອເດັດເອົາໃໝ່ໃນຂ້າງທາງ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາເມືອໃຊ້ຫຍັງດອກ ເຮົາຢາກເອົາເມືອອັນແບບແຊ່ໄວ້ຊື່ໆເດ້ ຍາມຂີ້ຄ້ານໄປເກັບນະ ເອົາໂລດ. ເຮົາເຫັນມັນງາມ ເຮົາດຶງມາໄວ້ຊື່ໆ.
ມັນບໍ່ຢາກລົມ
ມີໜໍ່ໄມ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ມັນບໍ່ຢາກລົມຮອດປາກ ມາເດີພີ່ນ້ອງ.
ມາເຂົ້າເບືອກ່ອນ.
ປ້າ
ແກງຄ່ຳໆນະລອຍ.
ບໍ່ປຸງມັນກໍແຊບດະ.
ມັນແຊບຢູ່ດອກ ນີ້ນະ ຄົນນີ້ກິນແຊບ ງົວເຂົາ.
ແມ່
ໂອ້ ງົວໃຜວະລູກ ງົວອີພໍ່ບໍ່?
ກິນແບບລີນາຈັງ ໃສ່ແຕ່ບັກພິກ ບໍ່ສົດນ້ຳ. ໄມ່ເປັນໄລດອກ.
ຢຽບສວນເບິດເລີຍ.
ເບິ່ງ
ເອີ ໄມ່ໃຊ່
ວິວກິນກະ ຂ້າງໝາກຖົ່ວໝາກແຕງ ເດ້ນີ້ເນາະ ຜັກແກ້ມໝາກແຕງກໍມີ. ອັນເດ້ນະ ຊ້ຳໂປຣຕີນ.
ກຳລັງເກີດນະ. ຂະໜາດ ບັດມັນເກີດແລ້ວມານັ່ງກິນໃນນີ້.
ເນາະ ພຸ້ນໆໆ ໝາກບັກໃຫຍ່. ເອີ ຜັກແລ້ວກໍມີໃຫ້ແກ້ມພ້ອມ.
ເສັ້ນແບບວ່າຮ້ອນບໍ່ເຢັນຈັກເທື່ອໄໝ?
ລ
ະວັງບ່ວງກັບປາກ.
ຍົກໂປ້ໜ່ອຍຕິ.
ເຄີຍຂ້າງຊ້າຍ.
ກັດໝາກພິກ.
ເວລາກິນກໍກິນແຕ່
ປາໂທ້ ຂະໜາດໃສ່ໝາກເຜັດ ອັນ ໝາກພິກບັກແດງໆ ຍັງກັດໝາກພິກດິບອີກ. ເຮັດນຳບໍ່ໄດ້ທາງນີ້ນະ.
ແຕ່ກ່ອນຂ້ອຍກິນໄດ້ຢູ່ ດຽວນີ້ຂ້ອຍບໍ່ຄ່ອຍກິນເຜັດແລ້ວ.
ແຊບເບິດຄັກ.
ເບິດ ຊັ້ນເບິດທັງນ້ຳເລີຍເດ້ຍິງ.
ປ້າ
ມາເບິ່ງແມ.
ປ້າ
ແຊບແຮງ.
ເບິດທັງນ້ຳທັງຕອນ.
ຮ້ານນີ້ນະ ຕັ້ງຢູ່ບ້ານນາຫ້ອຍປັງເດີທຸກຄົນ ເມືອງສອງຄອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະ. ເປັນຮ້ານນ້ອຍໆ ແຕ່ວ່າແຊບ ຜູ້ໃດກາຍໄປກາຍມາກໍສາມາດມາແວະຊິມໄດ້ເນາະ.
ບັນຍາກາດດີເນາະ ເປັນຕາຢາກມານັ່ງຫຼິ້ນນຳລາວ.
ເບິ່ງບ່ອນຊິເພິ່ນຕັ້ງອັນນີ້.
ແມ່ຈິ້ວ
ໂຄສະນາໃຫ້ແມ່ຈິ້ວ.
ຈ້າ.
ຮ້ານອັນນີ້ຮ້ອຍ.
ມື້ໜ້າເຮົາຢາກມານັ່ງຫຼິ້ນນຳເຈົ້າໄດ້ ປະມານ 8 9 ໂມງຈັ່ງຊິເມືອ.
ລາວປິດຮ້ານ 9 ໂມງບໍ່ແມ່?
ແມ່ນລະ.
ມາຫຼິ້ນບໍ່?
ມານັ່ງຫຼິ້ນນຳແມ່ເດ້.
ນັ່ງຫຼິ້ນເຮັດປີ້ງກິນເນາະ.
ໄດ້.
ດຽວເຮົາຊິຊື້ຫຍັງມາສູ່ປີ້ງ.
ລຸ້ນລູກແຕ່ຍັງມາສູ້ແມ່ນະ ນັ່ງຫຼິ້ນ.
ອ້າວ ແມ່ກໍໄວລຸ້ນເນາະ.
ໂອເຄ ໄດ້ສະເໝີ.
ລູກແມ່ ແມ່ກໍຊິເອົາໄຟມາຕໍ່ດອກໃຫ້ອີກ.
ນັ້ນ
ກໍມານີ້ນະ ຊຸມເຮົາເບິດທາງໄປແລ້ວ ບໍ່ມີຜູ້ໃດຄົບແລ້ວດຽວນີ້ນະ.
ເດັກນ້ອຍຂຶ້ນໃໝ່ເຂົາກໍບໍ່ຫຼິ້ນນຳ.
ຊຸມເຮົາເຖົ້າເກີນເຫດ.
ໂອ້ຍ ມຶງວ່າອີຫຍັງກໍ ອຳເພີສອງປຽກໜຶ່ງເນາະ.
ແມ່ນ ປ້າໂທ້
ນ້ຳລາຍລາວລືມ.
ສັ່ງຕັ້ງສາມເທື່ອ ເພາະວ່າດຽວຊອນຫິ້ວກັບບ້ານເມືອໃຫ້ແມ່ນຳເນາະ ກັບພໍ່ ແລ້ວກໍເມືອໃຫ້ເອື້ອຍ.
ກູກໍຂຽນປ້າຍໃຫ້ແມ່ຈິ້ວເນັດຕິດນີ້ວ່າ ອັນຮ້ານນ້ອງເຂົ້າສວຍ ນາມສະກຸນສະຕໍເບີຣີ.
ຕະຫຼົກ.
ຮ້ານນ້ອງເຂົ້າສວຍເດີຈ້າ ນາມສະກຸນສະຕໍເບີຣີ.
ສະກຸນສະຕໍເບີຣີລູກ.
ອຸ້ຍ ຕາເວັນກຳລັງແດດງາມເນາະ.
ຊື່ຮ້ານນີ້ນະ จึ้งมาก ไม่เหมือนใครค่ะ แล้วก็ไม่มีใครเหมือน ຊ່ຳນີ້ພໍດີນັ່ງຫຼິ້ນ.
ລາວເຮັດແຊບເລີຍ ເພາະວ່າ
ເຢັນດີໄດ໋ລູກ ແມ່ເອົາໄຟຕໍ່ອອກໃຫ້.
ມື້ໜ້າກ່ອນ ມື້ໃດດີລະ ຊວນອຳມະລິນເຂົ້າມານັ່ງຫຼິ້ນ.
ບັນຍາກາດມັນໄດ້ເນາະ.
ລາວເຄີຍອັນເຮັດຮ້ານ ເຮັດງານຢູ່ຮ້ານອາຫານຢູ່ໄທນະພີ່ນ້ອງ ລາວເລີຍໄດ້ສູດມາ ລາວເຮັດແຊບ.
ໄດ້ສູດຢູ່ພຸ້ນ ແລ້ວກະລາວຂາຍຢູ່ຫັ້ນເນາະ. ມາຂາຍເອງ.
ລາວເຄີຍຂາຍຢູ່ໄທ.
ແຕ່ກ່ອນໄປເຮັດ ໄປເປັນລູກຈ້າງເຂົາເຈົ້າເນາະ ໄປເຮັດວຽກເຮັດງານຢູ່ໄທ ແລ້ວກໍໄດ້ສູດ ແລ້ວກໍກັບມາເຮັດຢູ່ບ້ານເຈົ້າຂອງ ພີ່ນ້ອງ. ຄັນຜູ້ໃດ
ລາວເຄີຍເຮັດຮ້ານອາຫານແບບຂາຍສົ້ມຕຳ ຂາຍເຝີ ຂາຍຫຍັງ ແບບຂາຍກັບເຂົ້າ ແບບແກງຂຽວຫວອກຂຽວຫວານ ແບບອັນໄຂ່ພະໂລ້ຫຍັງນີ້ ລາວເຮັດເປັນເບິດ ເຮັດແຊບພ້ອມ.
ແຕ່ຂ້ອຍຍັງບໍ່ໄດ້ຊີມເລີຍ ແຕ່ປົກກະຕິຂ້ອຍເປັນຄົນທີ່ແບບບໍ່ມັກກິນແກງຂຽວຫວານຢູ່ແລ້ວເດ້ ກໍເລີຍແບບບໍ່ຄ່ອຍນັ້ນ.
ຂ້ອຍຍັງບໍ່ມັກ.
ໃຫ້ຊິຊື້ກໍຄິດຍາກຢູ່ ເພາະວ່າບໍ່ກິນ.
เขาบอก
ຫາກແຕ່ກ່ອນນະ ມາມ່ານະ ແຕ່ກີ້ຂ້ອຍມັກມາມ່າແກງຂຽວຫວານນະ ແຕ່ວ່າ
ມາມ່າແກງຂຽວຫວານ
ເໝັນ ເຂົາ
ຈະແຕ່ມັນຄິວແລ້ວດຽວນີ້ນະ ເວລາປ່ຽນຄົນ
ມັນບໍ່ແຊບຄືແຕ່ເກົ່າແລ້ວ ເຮົາເຖົ້າແລ້ວ.
ອີຫຍັງເປັດພະໂລ້ ອີຫຍັງ
ເປັດພະໂລ້ ກິນໝູນ້ຳຕົກ.
ເປັດພະໂລ້ແລ້ວກໍໝູນ້ຳຕົກ.
ເຖົ້າແລ້ວເນາະ ເຖົ້າມາ
ແລ້ວກໍກ໋ວຍຕຽວເຮືອນ້ຳຕົກຫຍັງນັ້ນນະ. ດຽວນີ້ມັນຢາກເໝັນເຄື່ອງເທດມັນ.
ໄປຕິ ໄປກິນຢູ່ສະຫວັນ.
ເບິ່ງ
ຢູ່ສະຫວັນ ແລ້ວເຂົ້າກ່ອນຕິເນາະ. ໝູ່ນະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີເงิນມີຄຳ.
ມີຫັ້ນແຫຼະ ຢ່າວ່າຊັ້ນບໍ່ຮູ້ນະ.
ມີມາແຕ່ໃສ?
ມັນມີທີ່ມາຢູ່ເງິນເທີນະ.
ມີກັນນານໆມັນມາທີ.
ເທີກິນຕັ້ງແຕ່ເທົ່າໃດປີມາແລ້ວນະ ฉัນຮູ້. ເຂົ້າກໍຂາຍເບິດແລ້ວເນາະ.
ລູກຄ້າ VIP ນັ່ງຢູ່.
ໄດ້ສາຍາ VIP ແລ້ວ. ເບິ່ງແດ່ຜູ້ພີ່ນ້ອງ
ປາທຸກຄົນ
ໄປຖ່າຍ.
ປາຕີ້ຊວນລາວປີກມານີ້ປະ.
ฉัນກໍຢາກເມືອຕົວະເນາະ ລູກຜົວກໍຖ້າກິນຢູ່ບ້ານ.
ມື້ໜ້າເມືອຊວນລູກຊວນຜົວມາ ຊື້ມາປີ້ງຢູ່ຮ້ານລາວຕິ.
ຊື້ຫຍັງດີ?
ຈັກແຫຼະ ຄົນຊິບໍ່ຊາເບິດບ້ານ.
ເປັນຫຍັງ?
ບໍ່ຮູ້ແຫຼະ ບ້ານເຮົາມັນປາກເປັນ.
ຢ່າ ລາວບໍ່ສົນ ເຮົາກໍບໍ່ສົນ
ເນາະ.
ຈູດບັ້ງກະໂພກໃຊ່
ໄປຫາເບິ່ງນ້ຳກິນກ່ອນເດີ.
ຈູດບັ້ງໄຟໃສ່
ໄປພຸ້ນ ໄປຣີວິວຮ້ານ.
ເທິງຟ້າລາຍ ສົງໄສເຫັດປວກຊິອອກອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ດຽວມື້ອື່ນຊິພາບ່າວຕົ້ນໄປພິສູດເບິ່ງ.
ລູກຄ້າຂ້ອຍ ລູກຄ້າຂ້ອຍ ຊວນໝາກແຕງ ໝາກຖົ່ວ
ຂອງເຮົາ
ນັ້ນ. ກິນ ຊິກິນຫຼືບໍ່ກິນ ສຸມຂ້ອຍມາກິນເຝີ.
ຢ້ານຕັ້ງແຕ່ຜົວບໍ່ໄດ້ກິນ ຕອນທຳອິດວ່າບໍ່ຊື້ໃຫ້ກິນດອກວ່າຊັ້ນ <laughs> ບັດແລ້ວກໍຢ້ານເຂົາບໍ່ໄດ້ກິນຄືເກົ່າ.
ລົງມາເລີຍຕິ ສາເມືອເລີຍນີ້.
ຫຶນໆເດ້ ເວົ້າບໍ່ທັນສຸດ ພາຕັ້ງແຕ່ວາງ ວ່າຄືຢ້ານເນັດເບິດນີ້.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຍັງນຳ.
ຖ່າຍຮູບໄດ້ແມ່ ງາມໆເດ້.
ຖ່າຍເລີຍຕິ.
ເອົາມາໂທລະສັບໂຕນີ້ແບັດຊິເບິດແລ້ວ.
ແບັດຍັງຢູ່ບໍ່ເຄື່ອງ?
ຮັບ ຮັບ.
ປ້າດ ວິວໂຄດດີເລີຍ.
ເນາະ.
ອີ່ມຕອນນີ້
ຖ່າຍໄວ້ລົງສະຕໍເບີຣີກ່ອນນະ.
ເຈົ້າລະມາກົດໃຈໃນສະຕໍເບີຣີຂ້ອຍ.
ເວົ້າຄືກະສະລອງນະເນາະ ໂດນລາວພາກແລ້ວຄົນເຕັມ.
ໝໍ້ນ້ຳຊຸບລາວຫອມຂະໜາດ.
ໄດ້ຈັກຊຸດແລ້ວແມ່?
ເຫຼືອຊຸດ ເຫຼືອສຸດທ້າຍເລີຍລູກ ຂອງອີຫຼ້າ.
ປາໂທ້ ກິນສາມຊຸດ ສັ່ງກັບບ້ານຫ້າຊຸດ ແປດຊຸດ. ເຈົ້າຄືເອົາໜ້ອຍແທ້ແມ່ ຜັກຂະແຍງ?
ພໍແລ້ວລູກ.
ເຮົາເອົາເມືອອັນນັ້ນຊື່ໆ ເອົາເມືອແຊ່ຄຸ
ໜໍ່ໄມ້ແມ່ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງລູກ. ແມ່ຊິແກງ ແມ່ຊິຄຶດຢາກແກງເອງ. ແມ່ໃຫຍ່ແກງມື້ນັ້ນມັນເຜັດ ແມ່ຈິ້ວກິນບໍ່ໄດ້.
ທາງບ້ານອັນນີ້
ປ້າ ພາກັນເອົາຫິ້ວເມືອກັບບ້ານ ຕິດໄມ້ຕິດມືໃຜມັນພີ່ນ້ອງ ສີ່ຊຸດ ຫ້າຊຸດ. ໃຜມີລູກມີຜົວກໍເມືອຝາກລູກຝາກຜົວ.
ພໍດີເລີຍ ຂ້ອຍຊິຖາມມັນຢູ່
<laughs>
ຂ້ອຍຊິຖາມຢູ່ຫັ້ນມີເຂດ
ນີ້ກໍໄດ້.
ຊິເມືອທາງນັ້ນບໍ?
ເອົາອັນນີ້ໄປແວ່ໃຫ້ມັນເດ້ ເພາະມັນເຮັດເຄ້ກແລ້ວມັນບໍ່ໄດ້ອອກມາ. ມັນກົວພາສາບ້ານຂ້ອຍ ເຂົາເວົ້າກັບເອື້ອຍຂ້ອຍ.
<laughs> ໂອເຄຈ້າ ເມືອເນາະບາດນີ້. ດຽວຊິເມືອກ່ອນພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ສັ່ງມາໃຫ້ບ່າວຕົ້ນຊຸດໜຶ່ງ. ຄັນນັ່ງມື້ເຈົ້າວ່າຄັກເນາະ. ໂອເຄຈ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ມາຮອດນີ້ຊິໄດ້ຂໍອະນຸຍາດລາແລ້ວເນາະ. ຂອບໃຈເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ຕິດຕາມ ແລ້ວກໍຝາກຕິດຕາມ ຝາກເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ສາວຊື່ແດ່ເດີເນາະ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີຈ້າ.
ສະບາຍດີເດີ ມື້ໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່.
ຈ້າ.